ำไปสู่การใช้ประโยชน์จากการวิจัยอย่างกว้างขวางต่อไป
สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จัดประชุมวิชาการเผยแพร่ผลงานวิจัยและวิชาการด้านแผ่นดินไหว
ขอบคุณค่ะ
เพื่อรับมือแผ่นดินไหวด้วยงานวิจัยและนวัตกรรม เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงแรมเฮอริเทจ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กล่าวผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในการประชุมวิชาการเผยแพร่ผลงานวิจัยและวิชาการด้านแผ่นดินไหวว่า เป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลงานวิจัยที่ดำเนินการในพื้นที่ นำไปสู่การสื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจ เกิดความตระหนักรู้ในการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยแผ่นดินไหว ด้านศาสตราจารย์ดร.เป็นหนึ่ง วานิชชัย ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติ กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติแผ่นดินไหวจากอดีตถึงปัจจุบันว่า ศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติได้นำข้อมูลทางวิชาการมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อให้ความรู้กับประชาชน และลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ทั้งนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติอยู่ในช่วงระหว่างการดำเนินงานการสร้าง Research Ecosystem Facilities ที่จะช่วยให้สามารถศึกษาวิจัยในระดับที่ทัดเทียมกับนานาชาติ รวบรวมองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมแผ่นดินไหว และเป็นนกลไกหลักในการนำเสนอนโยบายและเพื่อการสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการ เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนข้อมูลและแนวคิดสำหรับการนำบทเรียนมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับประเทศไทย และเตรียมความพร้อมรับมือกับแผ่นดินไหวที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
เราพยายามที่จะ แสดงให้เห็นผลงานวิจัยที่เราทำมาในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่า แผ่นดินไหวแบบแผ่นดินไหวที่แม่ลาวที่เกิดขึ้นที่แม่ลาวเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดอาคารบ้านเรือนเสียหายอย่างจำนวนมาก แต่เราคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดร้ายแรงกว่าเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคต เราเลยต้องมีการเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ในลักษณะ แผ่นดินไหวที่อันตรายแบบนี้ในอนาคต